สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับเมื่อวานนะครับผมแอดมินก็ไม่ได้ลงแนวทางนะครับผมสำหรับฮานอยนะครับผม ก็ลงเฉพาะรัฐบาลไทยนะครับผม ก็เข้าเด้งๆนะครับผม17ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยนะครับผม สำหรับวันที่17นะครับผม ฮานอยนะครับผมแอดมินจะให้เด่นอยู่ที่1นะครับผม1กับ9นะครับผม สำหรับ1นะครับผมมี1 2 1 4 1 5 1 7และก็18นะครับผม สำหรับ9นะครับผม91 92 94 96และก็97นะครับผม แอดมินจะกันให้1ตัวนะครับผม1คู่นะครับผมคือ23นะครับผมระวังดีๆนะครับผม23ถ้าชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 11 22 44 55 แล้วก็ 99 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 317 192 891 แล้วก็ 218 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ